ในยุคที่มนุษย์เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวที่ซ่อนอยู่ในใจลึกๆของพวกเขา ใครจะรู้ว่าแท้จริงแล้วความเห็นแก่ตัวไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มของมนุษย์ แต่เป็นเพราะคลื่นพลังอันชั่วร้ายจากสิ่งที่เคยทำให้ดาวเคราะห์ล่มสลายมาแล้วนับไม่ถ้วน
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนเข้าสู่ YouTube Channel เตียงสูบที่ไม่ใช่โรคด้วยนะครับกว่าจะได้ลงคลิปเนี่ยก็ปาเข้าไปเกือบ 2-3 เดือนเลยละมั้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็เรียนนะครับผมเรียนแล้วก็ปิดเทอมเสร็จปุ๊บก็ไม่สบายต่อเลยนะครับก็ปี 4 แล้วเนาะเดี๋ยวฝึกงานก็จะยุ่งอีกนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับจะพยายามหาเวลามาลงคลิปให้ทุกคนนะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรอคอยคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผมเอาละเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับเรื่องราวใน The Movie 1เนี่ยมันเริ่มต้นจากที่เคโรโระแล้วก็ฟูยุกิเดินทางกลับบ้านด้วยกันครับในขณะที่กำลังเดินกลับจากการไปซื้อกันพลาเนี่ยก็ได้ไปสังเกตเห็นศาลเจ้าแปลกๆนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยฟูยุกิเดินผ่านทางนี้ทุกวันนะครับแต่ว่าก็ไม่เห็นนะอยู่ๆทำไมวันนี้มันโผล่มานะครับก็กะจะไม่ได้สนใจอะไรหรอกแต่ว่าเคโรโร่เนี่ยมันดันทำเหรียญตกนะครับแล้วก็กลิ้งเข้าไปนะแต่ว่าเหรียญอ่ะมันทะลุเข้าไปในศาลนะครับทะลุแบบแปลกๆอ่ะเมื่อทั้งสองคนได้เข้าไปดูแล้วเนี่ยก็พบว่ามันเป็นอีกหนึ่งมิติหนึ่งเลยนะครับมันเป็นมิติที่เอาไว้ใช้สำหรับคุมขังคิรุรุนั่นแหละแล้วสิ่งที่ฟูยุกิเห็นเนี่ยก็ถือว่าเป็น anti-barrier ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับที่จะคอยสร้างภาพลวงตาเพื่อเอาไว้สำหรับปิดทางเข้านะหลังจากที่ทั้งสองคนได้เข้าไปสำรวจแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเคโรโระมันดันทำผนึกแตกครับแล้วก็เกิดปฏิกิริยาแปลกๆขึ้นมานะครับก็ลุกลี้ลุกลนกันใหญ่เลยนะก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมก็เลยติดกาวให้นะครับหลังจากติดกาวไปแล้วเนี่ยก็รีบชิ่งหนีออกมาให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่ามันแตกไปแล้วอ่ะผนึกมันก็ถูกคลายออกมานะครับผมก็เลยกำเนิดเป็นร่างของมิราระออกมานะครับมิราระเนี่ยเคยปรากฏตัวออกมาในอนิเมะตอนที่129ครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็คงเป็นปริศนาอยู่นะแค่แบบว่าถูกกล่าวถึงนิดๆหน่อยๆโดยการโผล่ออกมาแค่ตัวดำๆนะครับแล้วก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากนะครับว่าบทบาทของมันเนี่ยคืออะไรนะหลังจากนั้นก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่คิรุรุถูกปล่อยตัวออกมาครับหลังจากที่กลับไปถึงบ้านแล้วก็ไปนั่งต่อกันพลาเนี่ยเคโรโร่ก็สังเกตว่ามันมีเครื่องหมายกากบาทขึ้นมาบริเวณจมูกของตัวเองนะครับพยายามลบเท่าไหร่ก็ลบไม่ออกนะก็เอาไปพูดให้ฟูยุกิฟังนะครับว่ามันมีเครื่องหมายอันนี้ขึ้นมานะแต่ฟูยุกิเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับแถมยังเมินอีกต่างหากก็เลยเกิดเป็นปมที่ทำให้ทั้งสองคนขัดแย้งกันขึ้นมานะครับซึ่งปมความขัดแย้งในเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น คอนฟ lict ของเรื่องนี้เลยนะครับตัดภาพไปที่2พี่น้องโคโกโร่ครับกำลังเดินผ่านหน้าศาลเจ้าอันนั้นนั่นแหละแต่แล้วก็ได้มีอะไรบางอย่างพุ่งผ่าน2คนนี้ไปครับซึ่งนั้นก็คือเจ้าคิรุรุนั่นแหละสิ่งที่มันทำเนี่ยมันไม่ได้ทำแค่กับโคโกโร่กับน้องราบี้เพียงแค่2คนนะครับคือมันบินไปทั่วเลยนะหลังจากที่มันบินผ่านไปแล้วเนี่ยมันก็ได้เกิดแสงบางอย่างขึ้นกับคนที่มันบินผ่านไปนะครับและในตอนเช้าของอีกวันหนึ่งก็ปรากฏว่ามีหลายคนเลยนะครับที่มีสัญลักษณ์กากบาทขึ้นตามจุดต่างๆของร่างกายแตกต่างกันไปนะครับรวมถึงคนที่บ้านฮินาตะด้วยนะครับก็มีสัญลักษณ์อันนี้นะยกเว้นคุณแม่คนเดียวครับที่ยังไม่มีสัญลักษณ์อันนี้นะก็ถึงขั้นเป็นเรื่องเป็นราวนะครับถึงขั้นมีข่าวออกทีวีเลยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีกากบาทอันนี้ขึ้นมาที่บริเวณร่างกายของตัวเองเหมือนกันโดยมีรายงานว่าคนที่มีสัญลักษณ์กากบาทอันนี้เนี่ยต่างก็มีพลังวิเศษกันทุกคนเลยครับนั่นก็คือการใช้พลังโทรจิตสื่อสารถึงกันได้นะครับแล้วคนที่มีสัญลักษณ์กากบาทอันนี้เนี่ยก็สามารถให้สัญลักษณ์กากบาทกับคนอื่นได้เหมือนกันครับโดยการปล่อยคลื่นกระแสจิตหรือว่าคลื่นความคิดอะไรสักอย่างไปให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับนัตสึมิก็ได้จากเพื่อนนะแล้วนัตสึมิเนี่ยก็จะเอาให้แม่เหมือนกันเมื่อเคโรโระเห็นแบบนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าจะต้องใช้อันนี้นี่แหละไปเป็นแผนการในการยึดครองโลกในครั้งนี้นะครับก็เลยเอาสัญลักษณ์อันนี้เนี่ยไปให้กับทุกคนในกองร้อยเคโรโระนะครับแต่ว่ายกเว้นพี่เหลืองนะเพราะว่าไม่อยากรับรู้ความคิดของมันนะครับหลังจากนั้นก็ได้อธิบายแผนการให้ทุกคนฟังนะครับว่าจะใช้ไอ้เครื่องหมายกากบาทอันนี้นี่แหละในการยึดครองเพโกปองจะใช้โทรจิตแบบแทรกแซงจิตใจนะครับผมเพื่อออกคำสั่งไปหาทุกๆคนที่มีสัญลักษณ์กากบาทอันนี้หลังจากที่ส่งคลื่นกระแสจิตไปแล้วเนี่ยก็จะทำการแฮกเข้าไปในจิตใจอะไรประมาณนั้นนะครับหลังจากนั้นก็ได้มอบหน้าที่ให้พี่เหลืองเนี่ยสร้างอุปกรณ์ในการแทรกแซงจิตใจของทุกคนในโลกนะครับตัดภาพมาเช้าอีกวันหนึ่งครับคือคุณหนูโมโมกะเนี่ยเล่นใหญ่มากอยากให้ฟูจิกิมอบเครื่องหมายอันนั้นนะครับผมจะแบบว่าอยากได้เป็นคนแรกนะครับโดยเฉพาะฟูยุกิคงเนี่ยวิธีการของคุณหนูก็คือให้กองกำลังเนี่ยปิดกั้นคนออกจากพื้นที่เลยนะครับตรวจสอบให้เรียบร้อยนะว่าไม่มีใครที่จะมาเอาสัญลักษณ์อันนี้ให้คุณหนูแทนฟูยุกิคุงนะครับแต่ว่าดันโดนไอ้หนูทามะเนี่ยให้ไปซะก่อนนะครับก็เลยกลายเป็นปมความขัดแย้งของทั้งสองคนนี้ขึ้นมานะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เป็นปัญหามากในตอนนี้นะครับมันจะมีปัญหาช่วงกลางๆเรื่องเลยครับตัดภาพไปที่โรงเรียนของนัตสึมิครับเด็กๆทุกคนเนี่ยก็เห่อสัญลักษณ์อันนี้กันมากๆเลยนะโดยใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็อยากจะมีเหมือนกันทุกคนครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดูเจ๋งนั่นแหละที่สามารถสื่อสารกันผ่านโทรจิตได้แล้วเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้มีแค่ในโรงเรียนนะครับคือมันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับใครๆก็อยากมีสัญลักษณ์อันนี้เหมือนกันนะในระหว่างที่ชีวิตประจำวันของทุกคนกำลังดำเนินต่อไปแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยมิราระก็ได้เฝ้าสังเกตถึงเหตุการณ์นี้อยู่นะครับแล้วในระหว่างที่กำลังฉายภาพให้เราเห็นเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาแจมเล็กๆน้อยๆจากเรื่องโซโรริจิ้งจอกมหัศจรรย์นะครับผมใครไม่เคยดูเนี่ยก็ ไม่แปลกนะครับใครเคยดูเนี่ยก็ไม่แปลกเหมือนกันนะครับผมมันก็นานแล้วเนาะแล้วอีกอย่างคนในช่องผมเนี่ยก็นะคงจะไม่ใช่น้อยๆกันแล้วล่ะสาเหตุที่มาแจมเนี่ยก็เนื่องในโอกาสที่ทั้งสองเรื่องมันได้มีโอกาสทำ The Movie เรื่องแรกด้วยกันนะครับก็เลยถือโอกาสมา collab กันซะเลยนะครับผมโดยเคโรโรเนี่ยก็ไปโผล่ใน The Movie แรกของโซโรริเหมือนกันนะครับกลับเข้ามาในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับตอนนี้สัญลักษณ์กากบาทอันนี้เนี่ยก็ดันถูกนักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยตีความไปว่ามันเป็นเหมือนกับวิวัฒนาการครั้งใหม่ของมนุษย์ครับที่น่าแปลกก็คือไม่มีใครเอะใจอะไรเลยนะครับและในตอนกลางคืนของวันนั้นคิรุรุก็ได้ปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นนะครับลักษณะของมันเนี่ยก็เป็นเหมือนกับชาวเคโรนสีขาวครับที่สามารถเรืองแสงได้นะแต่ถ้าใครเคยดูแล้วเนี่ยก็จะรู้นะครับว่ามันไม่พูดเลยนะตลอดทั้งเรื่องเนี่ยแต่ว่ามันก็สามารถส่งเสียงได้อยู่นะครับเดี๋ยวจะเปิดเสียงมันให้ฟังสักหน่อยนะ หลังจากที่มันปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นได้ไม่นานเนี่ยมันก็ปล่อยคลื่นพลังบางอย่างออกมาปกคลุมทั้งเมืองเลยครับก็ไม่แน่ใจว่าทั่วโลกเลยหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ทำให้สัญลักษณ์บนหน้าผากของทุกคนเนี่ยเรืองแสงขึ้นมานะหลังจากนั้นในตอนเช้าของอีกวันเนี่ยทุกคนก็กลายเป็นว่าตกอยู่ในสภาพหมดไฟหมด passion อะไรก็ไม่รู้ครับแต่เอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยเหมือนกันนะครับว่าทำไมมันได้ยินเสียงแปลกๆล่ะอย่างนี้ทุกคนก็ได้ยินความลับของฉันหมดอะดิแล้วฉันเนี่ยก็ไม่ได้อยากรู้ความลับของคนอื่นด้วยก็กลายเป็นว่าตอนนี้ทุกคนเสียการควบคุมพลังโทรจิตของตัวเองไปนะครับยกเว้นคนในบ้านฮินาตะนะครับผมที่ก็ไม่ได้อะไรกับพลังนี้มากนะครับเพียงแต่ว่าฟุยุกิเนี่ยไม่ได้รู้สึก toxic แค่นั้นเองนะครับแต่ก็ยังได้ยินเสียงด้านลบของคนอื่นอยู่นะแล้วในเมืองตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าทุกๆคนเนี่ยเป็นเหมือนกันครับก็คืออาการซึมเศร้านะมันเกิดขึ้นหลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้ยินความคิดลบๆในหัวของคนอื่นมากเกินไปครับพอออกไปข้างนอกเนี่ยก็ได้ยินเสียงแต่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ทุกคนอยากหมกตัวอยู่แต่ในบ้านครับแม้แต่นักสืบอวกาศโคโกโร่เนี่ยที่มันหัวเราะอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไอ้นี่ก็คิดลบเหมือนกันนะครับไม่เว้นนะแต่เหมือนจะมีข้อยกเว้นเป็นคนในบ้านฮินาตะนะครับทั้งบ้านเลยแล้วก็คนอีกจำนวนหยิบมือนี่แหละครับไม่มากครับก็จะเป็นพวกเพื่อนๆเนาะคุณหนูโมโมกะรุ่นพี่ซาบุโร่น้องโคยุกิประมาณเนี้ยครับและในตอนกลางคืนเนี่ยก็เกิดเป็นแสงเล็กๆลอยออกมาจากบ้านทุกหลังนะครับแสงนั้นอ่ะมันก็คือพลังงานด้านลบที่ลอยออกมาจากตัวทุกคนนะครับผมแล้วก็กลายเป็นพลังงานให้คิรุรุนั่นเองนะเมื่อมิราระเห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้มองไปยังบ้านหลังนึงนะครับที่ยังเปิดไฟอยู่นะเป็นบ้านหลังเดียวในเมืองในตอนนี้เลยนะครับที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าไอ้พวกนี้นี่แหละที่มันเป็นความหวังสุดท้ายของโลกใบนี้นะครับแล้วในตอนนี้เนี่ยสุดยอดอาวุธที่เกิดจากแผนการของเคโรโระก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับแต่มันไม่เหมือนที่คิดไว้นะครับมัน ออกมาเป็นหมวกอะไรสักอย่างนี่แหละไม่เท่เอาซะเลยแต่ก็เอาเถอะอ่านคู่มือไปใช้ไปนะครับแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยหุ่นยนต์ที่ผู้รุกรานรุ่นแรกที่เหลือเอาไว้ให้ผู้รุกรานรุ่นหลังเนี่ยก็ได้โผล่ออกมาลงจอดบริเวณบ้านฮินาตะนะครับที่มาเนี่ยก็เพราะว่าสนใจสุดยอดอาวุธนั่นแหละแต่พอมิราระดูแล้วเนี่ยอ้าวทุกคนในบ้านเนี่ยดันมีสัญลักษณ์ที่ถูกคิรุรุเข้าแทรกแซงซะอย่างนั้นครับเมื่อนัตสึมิถามแบบถามจี้จุดเข้าเนี่ยก็ไม่อยากตอบนะครับทำแอปนะครับว่าไม่รู้จริงๆนะว่ามันเป็นเครื่องหมายที่ถูกสร้างขึ้นโดยคิรุรุนะเมื่อโดนถามซอกแซกเขาเนี่ยก็สารภาพไปหมดเปลือกนะครับว่ามันเป็นอาวุธสุดยอดโบราณที่ชาวเคโรนสะกดเอาไว้อะไรก็ว่าไปนะครับโดยไอ้ตัวนี้เนี่ยจะใช้ความรู้สึกขัดแย้งความอคติความเกลียดชังมาเป็นพลังงานนะแล้วเมื่อได้พลังงานมามากเพียงพอแล้วเนี่ยก็จะทำการโคลนร่างตัวเองออกมาหลายๆตัวนะครับเพื่อทำลายดวงดาวนั่นเองเมื่อนัตสึมิได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็แบบอ้าวเฮ้ยแสดงว่านี่ก็เป็นฝีมือของพวกแกสินะที่จะยึดครองโลกน่ะเคโรโรก็พยายามแก้ตัวนะครับว่าไม่ใช่ฝีมือของทางนี้นะดูดิทุกคนก็โดนเหมือนกันหมดน่ะก็เถียงกันไปเถียงกันมานะครับก็มีกรรมการมาช่วยแยกนะพร้อมกับเอาอาวุธที่น่าจะเป่าไอ้พวกนี้ให้หายไปได้ในพริบตาเนี่ยชี้มาทางนี้นะครับแล้วก็บอกว่าอย่าทะเลาะกันถ้ายิ่งทะเลาะกันเนี่ยก็จะทำให้คิโรโร่เนี่ยมีพลังมากขึ้นนะครับพี่แดงก็เลยอาสาเปลี่ยนเรื่องนะครับโดยการตั้งคำถามว่าแล้วทำไมอาวุธสุดเลวร้ายแบบนั้นเนี่ยที่มันถูกผนึกไว้แล้วถึงตื่นขึ้นมาล่ะทุกคนก็ได้รู้ความจริงนะครับว่ามันก็ถูกสะกดเอาไว้แล้วนั่นแหละถูกสะกดเอาไว้ในรูปแบบของกล่องแบบนี้นะแล้วก็โป๊ะแตกจนได้นะครับว่าเป็นฝีมือของฟูยุกิกับเคโรโรนี่แหละก็เลยถามนะครับว่าจะมีวิธีการที่จะทำให้มันกลับไปเป็นผนึกเหมือนเดิมไหมน้องก็บอกว่ามันไม่มีหรอกโลกนี้เนี่ยกำลังจะเข้าสู่การล่มสลายแล้วหมดหนทางแล้วล่ะแต่น้องก็ยังโดนเค้นถามอีกนะครับว่ามันไม่มีวิธีจริงๆแล้วหรอน้องก็จำเป็นต้องตอบนะครับก็บอกว่ามันก็มีเหลืออยู่วิธีนึงนะนั่นก็คือการที่เราต้องมีหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยมิตรภาพและความเชื่อมั่นนะครับผมก็แบบว่ามันจะเป็นบททดสอบของไอ้พวกนี้ในเวลาต่อมานะครับแต่ว่าพวกคุณเนี่ยเป็นชาวเคโรนซึ่งเป็นผู้รุกรานกับชาวเพโคปองยังไงก็ไม่มีความเชื่อมั่นกันหรอกใช่ไหมก็ได้ความกลับไปว่าไม่จริงหรอกไอ้พวกนี้เนี่ยมันมีมิตรภาพมีความเชื่อใจที่มอบให้กันแบบเต็มเปี่ยมนะครับอ้าวแบบนี้ก็เข้าทางน้องสิครับน้องก็เสี้ยมนะครับผมแบบว่าเอ้าผู้ลุกลานกับผู้ถูกลุกลานเนี่ยมันก็ต้องเป็นศัตรูกันนะดิเมื่อน้องได้ยินแบบนั้นเนี่ยน้องก็ค่อนข้างที่จะอุ่นใจนะครับผมแต่ว่าด้วยหน้าที่ของน้องที่ต้องคอยเสี้ยมคอยทดสอบเนี่ยน้องก็ได้หุบยิ้มนั้นนะครับผมหลังจากนี้ก็จะเป็นการทดสอบของน้องนะครับก็เลยเดินเข้าไปถามนะครับถึงสิ่งที่คิโรโระมันเพิ่งสร้างมานี้นี่แหละถามว่าเนี่ยจะใช้สิ่งนี้เพื่อยึดครองเพโคปองไม่ใช่หรอ นี่แหละครับเป็นตัวจุดชนวนนะครับผมนัตสึมิก็เกิดความสงสัยขึ้นมานะครับว่าแล้วไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันคืออะไรล่ะพี่แดงกับพี่เขียวก็รู้งานนะครับผมเงียบไม่พูดนะแต่อยู่ๆอีน้องเนี่ยก็บอกว่าเป็นอาวุธที่จะใช้ยึดครองเพโคปองใช่ไหมฟูยุกิก็ถามกับน้องมิระระนะครับว่าไอ้สิ่งนี้นะหรอที่จะใช้ลุกลานโลกนะน้องก็บอกว่าใช่นะครับแล้วเนี่ยมันเป็นอาวุธที่สุดยอดมากๆเลยครับพี่เหลืองก็ได้โผล่ออกมาจากไหนไม่รู้นะครับแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยตาแหลมดีนะน้องก็โม้ใหญ่เลยนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้การควบคุมความคิดของมนุษย์ในโลกเนี่ยควบคุมแล้วก็จะทำให้ยึดครองโลกได้ในคราวเดียวเลยใช่ไหมทำให้แผนการยึดครองเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยละสิพี่เหลืองก็ช่วยอีกเสียงนึงนะครับก็บอกว่าใช่แล้วให้ตายยังไงเนี่ยฉันก็ไม่มีทางสร้างอาวุธที่ปัญญาอ่อนออกมาหรอกนะมันก็ต้องดีอยู่แล้วสิเรียบร้อยครับผมเมื่อทั้งสองคนได้ยินสิ่งที่อีน้องนี่พูดออกมาแล้วเนี่ยก็เกิดเป็นความรู้สึกตะขิดตะขวงใจนะครับผมรู้สึกแย่เกิดขึ้นมานะครับก็เลยทำให้เครื่องหมายบนหัวเนี่ยเรืองแสงขึ้นมานะแล้วก็ได้เกิดการทะเลาะกันขึ้นครับทะเลาะกันผ่านทางโทรจิตนะฟูยุกิก็คิดว่าเคโรโระจะใช้ไอ้นั่นเนี่ยยึดครองโลกจริงๆหรอเคโรโระก็ตอบไปตามตรงนะครับว่าข้าน้อยเนี่ยเป็นผู้รุกรานก็ต้องรุกรานสิขอรับที่เคโรโระมันน่าสงสารคืออะไรรู้ไหมครับทุกคนนั่นก็เป็นเพราะว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าคิรุรุมันเป็นฝีมือของเคโรโระครับเพราะแบบว่าอะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนั้นล่ะใช่ไหมมีคลื่นที่ทุกคนสามารถเชื่อมต่อกันได้แล้วแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยแถมยังมีอุปกรณ์ที่จะเอาไว้ใช้แฮกจิตใจทุกคนในคราวเดียวพร้อมกันอีกคือแบบมันดูเหมาะเจาะก็ทะเลาะกันไม่เลิกนะครับเริ่มเอาเรื่องที่ตัวเองโดนอีกฝ่ายทำให้เสียใจในตอนนั้นเนี่ยมาเป็นประเด็นในการทะเลาะกันครับก็เป็นปัญหาที่ไม่ได้เคลียร์ให้มันจบๆไปนั่นแหละเริ่มทะเลาะกันหนักนะครับ dialogue นี้เนี่ยก็แบบว่าฉันก็คิดมาตลอดว่าที่ผ่านมาเนี่ยนายเป็นเพื่อนฉันอะไรทำนองนี้แหละเคโรโรก็สวนกลับไปนะครับผมประมาณว่าไอ้ฟูยุกิเนี่ยมึงก็ชอบเมินกูเหมือนกันนั่นแหละแล้วแบบนี้เนี่ยมันเรียกว่าเพื่อนได้หรอ ในระหว่างที่กำลังทะเลาะและเกิดความรู้สึกไม่ดีต่อกันเนี่ยน้องกรรมการก็ได้มาแยกนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนตกหลุมพรางของคิรุรุวงเล็บอีน้องนี่นั่นแหละก็เลยรีบห้ามก่อนนะครับพอเสี้ยมไปเสี้ยมมาเนี่ยก็ตอนนี้คิรุรุก็ได้พลังงานมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับใกล้พอที่จะขยายร่างตัวเองออกไปเป็นเฟสที่2แล้วละครับหลังจากที่มิราระเสี้ยมบ้านนี้เสร็จเนี่ยก็หนีไปเสี้ยมบ้านคุณหนูอีกนะครับผมหลังจากที่ความสัมพันธ์ระหว่างดาวดวงนี้กับดาวเคโรนมันดูจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วอยู่ๆนิชิซาวะทาวเวอร์ก็ได้ล้มลงมานะครับพร้อมกับปรากฏร่างที่2ของคิรุรุครับแต่ในระหว่างที่หอคอยที่เหมือนเป็นจุดแลนด์มาร์คของตระกูลนี้ล้มลงนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่มีกองกำลังออกไปต่อต้านเลยครับเพราะว่าทหารทุกคนเนี่ยหมดกำลังใจแล้วก็มีความคิดลบอยู่เต็มไปหมดเลยครับแบบว่า อย่าเกิดเป็นฝาหม้ออย่าเกิดเป็นหอยโข่งอะไรก็ไม่รู้นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ทหารเนี่ยไม่อยู่ในสภาพพร้อมรบนะครับยิ่งทุกคนมีความคิดลบมากเท่าไหร่ไอตัวนี้มันก็ยิ่งดูดพลังงานไปเเรื่อยๆนะครับแล้วก็เริ่มทำลายเมืองอย่างต่อเนื่องเลยนะพวกเคโรโรก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยไอ้นี่เนี่ยมันออกมาทำลายเมืองแล้วนะฝีมือของพวกกูก็ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยไม่มีซูเปอร์ฮีโร่ออกมาช่วยเลยหรือไงพี่เหลืองก็บอกว่ามนุษย์น่ะมันไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกพวกชาวโลกน่ะมันขี้กลัวจะตายมันไม่มีใครกล้าออกมาหรอกเมื่อเคโรโรเห็นแบบนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะสั่งให้ลูกน้องทุกคนเนี่ยออกไปกำจัดไอ้เจ้าสิ่งนั้นซะเราจะยอมให้ไอ้ลูกหลานเด็กเมื่อวานซืนเนี่ยมายึดครองโลกตัดหน้าเราไม่ได้แต่ไอ้นี่มันเกิดมา65ล้านปีแล้วนะครับเอาล่ะในตอนนี้กองร้อยเคโรโรก็ต้องทำภารกิจในการกำจัดเจ้าสิ่งนี้แล้วนะครับแต่ก็เหมือนกับว่าผิวหนังของไอ้นี่เนี่ยมันจะสร้างจากอะดาเมนเทียมหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับแข็งชิบหายนะโจมตีเท่าไหร่ก็ไม่เข้านะครับพี่เขียวก็เลยคิดจะออกโรงเองนะครับโดยการใช้อาวุธที่คิดค้นขึ้นมานี่แหละเพื่อที่จะไปควบคุมไอ้หนอนด้วงนะครับเพราะว่าใช้กำลังไปเนี่ยก็คงไม่ได้ผลงั้นก็ควบคุมจิตใจมันแทนเลยละกันหลังจากนั้นเคโรโรก็ถูกพี่เหลืองทำให้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่ายิ่งตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะได้ผลเยอะประมาณนั้นนะครับแต่ใช้คลื่นพลังจิตโจมตีไปเท่าไหร่ก็โจมตีไม่โดนครับเหมือนเคโรโรเนี่ยมันจงใจให้โจมตีไม่โดนอ่ะเหมือนก้นตีนนะครับในระหว่างนั้นเนี่ยฟูยุกิก็วิ่งผ่านไปที่ใต้ขาของเคโรโรนะครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังศาลเจ้าในตอนแรกนั่นแหละเผื่อว่าจะเจอวิธีการจัดการกับไอ้หนอนด้วงนี่ครับพี่แดงก็จะพาทั้งสองคนไปส่งที่ศาลเจ้านั้นนะหลังจากที่ฟูยุกิเข้าไปแล้วเนี่ยนัตสึมิก็สงสัยว่าเฮ้ยมันกระโดดเข้าไปได้ยังไงพี่แดงก็อธิบายให้ฟังนะครับว่ามันไม่เป็นไรหรอกมันก็เป็น anti-barrier ชนิดหนึ่งนั่นแหละเมื่อเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยพบว่ากล่องผนึกเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับแล้วพี่แดงก็ได้ไปเจอเข้ากับตัวอักษรเคโรนโบราณเข้านะนั่นอาจจะเป็นข้อมูลสำคัญเลยก็ได้นะครับฟูยุกิเนี่ยก็เลยรีบถามพี่แดงนะครับว่ามันมีข้อมูลอะไรอ่านออกไหมก็ยืนจ้องอยู่สักพักนะครับ อ่านไม่ออก แต่ก็ยังดีนะครับที่มีฟูยุกินะใช้เซนส์ของตัวเองนั่นแหละอ่านข้อมูลภาพแล้วก็ตีความเท่าที่จะสามารถทำได้นะอย่างแรกที่ตีความได้เลยเนี่ยนั่นก็คือไดโนเสาร์เนี่ยมันสูญพันธุ์เพราะคิรุรุครับพร้อมกับมีภาพหลักฐานอยู่บนฝาผนังนะครับว่าไดโนเสาร์เนี่ยล้มตายเป็นจำนวนมากจริงๆนะก็เลยเดาได้ว่าสาเหตุที่ไดโนเสาร์มันสูญพันธุ์เนี่ยก็เป็นเพราะว่าไอ้นี่นี่แหละแต่ว่ามันมีภาพหลักฐานอีกภาพหนึ่งนะครับที่ไม่มีเวลาพอที่จะไปตีความนะนั่นก็คือภาพนี้ครับมันเป็นภาพที่โผล่ออกมาไม่ถึง1วินาทีนะครับผมแถมยังไม่ได้พูดถึงมากใน The Movie นี้อีกนะครับผมแต่ว่าผมได้ไปหาข้อมูลแล้วก็กำลังจะเตรียมลงเป็นคลิปถัดไปไว้แล้วนะครับผมว่าคนในภาพนี้เนี่ยเป็นใครแล้วมีบทบาทอะไรถึงขั้นที่ชาวเคโรนเมื่อ65ล้านปีก่อนต้องมาสลักรูปเอาไว้เลยนะครับกดติดตามรอไว้ได้เลยนะครับตัดภาพไปทางการต่อสู้ของเคโรโรครับก็เข้าขั้นแย่แล้วล่ะเพราะว่าโจมตีเท่าไหร่ก็โจมตีไม่โดนนะครับแถมยังโดนดูดเอาพลังความคิดด้านลบไปซะจนตัวแห้งเลยนะครับเพราะว่าในตอนที่จะพลาดท่าแล้วเนี่ยเคโรโรมันก็ดันเกิดความคิดติดลบขึ้นมาแบบสุดโต่งเลยนะครับประมาณว่า สุดๆออกครับแบบเกิดออกมาฉีดใส่แบบป้อนใส่ป้อนพลังงานให้มันเลยครับแล้วไอ้คิรุรุเนี่ยมันก็ดูดพลังงานอื่นๆของเคโรโระไปด้วยนะครับจนสุดท้ายเคโรโระก็หมดสภาพไปจริงๆนะครับไม่สามารถทำการต่อสู้ได้นะเมื่อคิรุรุดูดเอาพลังงานความคิดลบของเคโรโระไปจนหมดแล้วเนี่ยก็ถึงขั้นที่ทำให้คิรุรุมันสามารถวิวัฒนาการตัวเองไปจนถึงขั้นสุดท้ายได้เลยนะครับแล้วส่วนร่างกายที่เป็นเส้นๆเนี่ยก็แทรกซึมเข้าไปในทุกส่วนของเมืองเลยนะแล้วใครที่โดนอีหนวดนี้จับได้เนี่ยก็จะโดนดูดเอาพลังงานไปจนเหลือแต่ความเศร้าหมองนั่นเองครับหลังจากที่คิรุรุมันวิวัฒนาการร่างไปจนถึงขั้นสุดท้ายเพราะได้พลังงานจากเคโรโระเนี่ยก็เหมือนกับว่าเคโรโระเนี่ยมันจะก่อเรื่องเอาไว้อีกแล้วนะครับทุกคนก็แบบว่าทำอะไรของมึงเนี่ยคิรุรุก็บอกว่าก็ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ซะหน่อยก็งอแงนะครับจนน้องมิราดะเนี่ยก็กูหนีไปเลยดีกว่าอย่างนี้นะเมื่อน้องมัวเห็นว่าเคโรโระมันหาทางออกไม่เจอแล้วเนี่ยก็อาสาที่จะทำอะไรบางอย่างนะนั่นก็คือการบอกกับเคโรโระว่าคุณอาคะฉันจะจัดการเองค่ะก็คิดจะจัดการจริงๆนะครับพร้อมกับใช้ท่าที่เหมือนกับที่เราเห็นในโบราณสถานเมื่อกี้เปียบเลยครับแบบว่าใช่เลยอ่ะมันคืออันเดียวกันนะครับเรามาดูกันครับว่าน้องเนี่ยจะทำอะไรนะนั่นก็คือการที่น้องเรียกอุกกาบาตอันที่แบบว่าใหญ่อ่ะแบบใหญ่โคตรอ่ะเพื่อที่จะให้มาพุ่งชนโลกนะครับเป็นท่าอาร์มาเกดดอน1ต่อ1ครับเอาละถ้าปล่อยให้มันมาชนโลกเนี่ยก็คงได้สูญพันธุ์ทั้งมนุษย์แล้วก็ทั้งคิรุรุตัวนั้นนั่นแหละครับเคโรโรก็เลยต้องเบรกเอาไว้ก่อนนะแล้วไปหาวิธีอื่นในการจัดการแทนนะครับในระหว่างนั้นพี่เหลืองก็ได้ปลิวออกมาจากฐานทัพนะครับเมื่อเคโรโรเห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยรีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้านนะเหมือนกับว่าจะไปหาอะไรบางอย่างที่มันสำคัญมากจริงๆครับฟูยุกิเห็นเคโรโรที่วิ่งเข้าไปในบ้านที่มันกำลังถล่มเนี่ยก็เลยรีบตามไปนะเพื่อที่จะมาช่วยเคโรโรนั่นแหละเมื่อตามไปถึงเนี่ยก็เห็นว่าเคโรโรมันกำลังทำอะไรอยู่นะก็เลยรีบไปช่วยนะครับพร้อมกับบอกว่ามันอันตรายแค่ไหนแต่เคโรโรเนี่ยก็ยังดันทุรังนะครับที่เอาตัวเองเนี่ยมุดเข้าไปในเศษซากปรักหักพังที่มันกำลังจะถล่มลงมานะในขณะที่เคโรโรกำลังเอื้อมมือเข้าไปหยิบเอาบางอย่างนั้นน่ะฟูยุกิก็รีบดึงขาของเคโรโรออกมาเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เคโรโรให้ความสำคัญมากๆนั้นกลับไม่ได้ถูกช่วยเหลือออกมาครับพร้อมกับบอกว่าทำอะไรของนายน่ะจิม sniper custom ของข้าน้อยก็คือเคโรโรมันแสดงความหวงแหนของเล่นที่ได้ไปซื้อมากับฟุยุกินั่นแหละหลังจากนั้นทั้งสองคนก็เหมือนกับว่าจะเคลียร์ใจกันนะครับเรื่องที่เคยบากหมางกันก็เหมือนจะให้อภัยกันแล้วนะก็เลยกลายเป็นความรู้สึกที่ดีแล้วก็ความรู้สึกผูกพันกันมากขึ้นนะครับก็เลยทำให้สัญลักษณ์กากบาทที่บนร่างกายของทั้งสองคนเนี่ยหายไปนะแล้วอยู่ๆอีเจมิราระเนี่ยก็พุ่งเข้ามานะครับแล้วก็บอกว่าผ่านการทดสอบแล้วนะฟูยุกิก็บอกว่าเห็นรูปในโบราณสถานแล้วนะจริงๆแล้วเนี่ยเธอเป็นกุญแจใช่ไหมล่ะมิราระก็เฉลยเองนะครับว่าก็ขอโทษนะที่ไม่ได้บอกความลับแต่ว่ามันเป็นการทดสอบนะพร้อมกับบอกชื่อเต็มของตัวเองนะครับว่าเป็นอาวุธทำลายล้างคิรุมิรา หรือว่าคิรุมิระนะครับมันจะแบ่งออกเป็น2ส่วนผู้ทำลายคือคิรุรุส่วนผู้ตัดสินเนี่ยก็คือมิราระถึงจะแยกกันอยู่เนี่ยแต่จริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับหลังจากนั้นน้องเนี่ยก็กลับร่างเป็นกุญแจนะเพื่อที่จะให้ทั้งสองคนเนี่ยเอาไว้ไปปิดผนึกนะแต่ว่าความสามารถในการขยับตัวของน้องเนี่ยก็จะหายไปนะซึ่งก็เป็นหน้าที่ของทั้งสองคนนั่นแหละที่ต้องแบกไปแค่เอากุญแจไปวางไว้ตรงเครื่องหมายกากบาทนะครับก็จะเป็นการปิดผนึกนะแต่มันก็ไม่ง่ายนะครับโดนขัดขวางจากคิรุรุอย่างหนักหน่วงเลยนะแต่ทุกคนก็พยายามช่วยทั้งสองคนให้ผ่านสถานการณ์นี้ไปได้นะครับพี่แดงก็พยายามช่วยนะแต่ว่ากระสุนหมดก็เลยโดนเล่นไปก่อนคนแรกเลยนะครับพี่เหลืองก็เอาอุปกรณ์แปลงร่างมาให้นัตสึมินะรุ่นพี่ซาบุโร่ก็มาช่วยด้วยนะครับทั้งเรื่องนี้โผล่มาแค่นี้นี่แหละในขณะนั้นเนี่ยน้องธรรมมะก็ถ่วงเวลาให้นะครับแต่ก็โดนเมินนะไอ้พวกคิรุรุตัวเล็กเนี่ยมันไล่ตามกุญแจไปนะครับผมลืมบอกนะครับว่าไอ้คิรุรุตัวเล็กเนี่ยมันมาจากไหนคิรุรุตัวเล็กเนี่ยมันก็ออกมาจากคิรุรุร่างที่มันแปลงร่างไปถึงขั้นสุดนั่นแหละมันก็จะแบบงอกออกมาครับแบบว่ามันโคลนตัวเองออกมาได้เรื่อยๆเลยนะก็ประมาณนี้เนาะหลังจากที่พวกคิรุรุมันไล่ตามกุญแจไปเนี่ยคิรุรุเห็นแบบนั้นก็รู้ได้ทันทีนะครับว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันเล็งกุญแจอยู่นะก็เลยขว้างกุญแจไปให้น้องทามามะนะครับขว้างไปให้น้องทามามะ พอจะได้ให้ไอ้พวกนี้เนี่ยไปไกลๆนะครับทิ้งปัญหาไปให้คนอื่นนะครับหลังจากที่น้องทามามะโดนพวกนี้รุมไปแล้วเนี่ยโมโมกะก็ไปช่วยไว้นะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ได้เคลียร์ใจกันอีกนะครับผมจบไปอีกหนึ่งเคสสัญลักษณ์กากบาทบนหน้าผากของทั้งสองคนเนี่ยก็หายไปนะครับคนที่รับหน้าที่ถือกุญแจต่อจากนั้นนั่นก็คือพี่ฟ้าครับคนนี้แบบโอ้โหโคตรเจ๋งเลยนะใช้วิชาแยกร่างได้ด้วยขว้างกุญแจไปขว้างกุญแจมานะครับแต่ว่าขว้างไปขว้างมาเนี่ยดันพลาดขว้างไปให้คิรุรุซะงั้นครับแต่แล้วคนที่มารับไว้นั่นก็คือนินจาสาวอย่างโคยุกิจังนั่นเองโคยุกิหลังจากที่รับกุญแจได้แล้วเนี่ยก็เลยรีบขว้างไปให้พวกเคโรโระแล้วนะหลังจากที่ขว้างไปเนี่ยน้องก็หล่นลงมานะครับผมพี่ฟ้าก็เลยรีบบินไปรับนะเหมือนเดิมครับก็เคลียร์ใจกันนะรอยกากบาทบนตัวเนี่ยก็หายไปนะครับแต่ในส่วนของพวกเคโรโระเนี่ยมันไปไม่ถึงสักทีนะครับสุดท้ายพี่เหลืองเนี่ยก็ต้องมาช่วยนะโดยการจับไอ้ทั้งสองคนเนี่ยเขวี้ยงขึ้นไปข้างบนนะครับแต่ว่าดันมีบาเรียเนี่ยมาขวางไว้ไม่ให้เข้านะครับจนพี่แดงเนี่ยจนต้องมาระเบิดพลีชีพช่วยนะครับพุ่งยานกามิกาเซ่ชนนะจนทำให้ไอ้บาเรียเนี่ยมันแตกออกมานะครับแล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยจะถ่วงเวลาให้เองนะแล้วนัตสึมิก็ได้มาช่วยอีกคนนะครับแล้วในที่สุดก็ถึงเวลาที่ไอ้ทั้งสองคนนี้ต้องวิ่งสักทีนะครับผมก็วิ่งอยู่นานเลยนะครับก็วิ่งไม่ถึงสักทีนะบันไดมันแบบยาวแบบยาวชิบหายอ่ะเอาล่ะไม่เป็นไรวะเหนื่อยแต่ก็ไม่ยอมแพ้นะครับเพื่อที่จะได้อยู่กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งเคโรโระมันว่าอย่างนั้นนะครับเพื่อที่จะได้ไปซื้อกันพลายกับท่านฟุยุกิอีกนะครับจากนั้นก็ ทำการปิดผนึกเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเท่านี้เนี่ยคิรุรุก็โดนผนึกอีกครั้งแล้ว สัญลักษณ์กากบาทบนตัวของทุกคนก็หายไปนะครับผมความเศร้าหมองอะไรเนี่ยก็หายไปเหมือนกันครับในช่วงท้ายเนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าไอ้แสงสีเหลืองๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นที่เดียวนะครับแต่ว่ามันได้รับอิทธิพลไปทั่วโลกเลยนะก็ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมมันถึงจะสามารถทำลายดวงดาวได้นะหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยผมก็จะลงคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็ลงไม่ห่างกันมากเนาะนั่นก็คือคลิปเฉลยปริศนาที่ว่าทำไมไดโนเสาร์มันถึงสูญพันธุ์นะครับแล้วก็รูปปริศนาที่อยู่บนฝาผนังโบราณสถานนั้นมันคืออะไรกันแน่ครับเอาจริงๆคิรุรุเนี่ยเป็นซีรีส์ที่หาข้อมูลค่อนข้างเยอะเลยนะครับใน The Movie 2 เนี่ยก็บทบาทของมันอะมันมากกว่าที่เราเห็นแบบมากๆเลยนะครับก็ติดตามไว้เลยนะครับผมเนื้อหาน่าสนใจแน่นอนครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตรงนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ